สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันนี้วันที่ 2 เดือนสิงหาปี 2024 ผมนิฐกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับวันนี้ยังคงปรับลงต่อนะครับลบไป 9.67 จุดนะครับลบไป 0.73% นะครับปิดตลาดที่ 1,313.1 จุดนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าลงตามตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นในเอเชีย ซึ่งลงในทางเดียวกันนะครับจริงๆก็เป็นไปตามที่คาดนะถ้าเกิดท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับฟังในรายการ Double Espresso เมื่อเช้านี้เนี่ยนะเราก็บอกว่าภาพของหุ้นไทยวันนี้เนี่ยนะครับคงมีจิตวิทยาลบตามตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะครับหลังจากที่ทางสหรัฐเนี่ยรายงานตัวเลข PMI ภาคการผลิตเนี่ยออกมาต่ำกว่า 50 จุดนะตลาดก็ไปตีความว่า ตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะ recession นะซึ่งจริงๆเนี่ยภาคการผลิตสหรัฐเนี่ยคิดเป็นประมาณ 11% ของ GDP เองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากตลาดตอบรับในเชิงลบแล้วก็ในฝั่งของหุ้นอเมริกาเนี่ยนะกลุ่มชิปเป็นกลุ่มที่กดดัชนีลงมาเลยเป็นที่มาทำให้ตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียวันนี้เนี่ยลงนะซึ่งบ้านเราก็มีจิตวิทยาลบตามด้วยเนื่องจากกลุ่มชิปลงนะครับวันนี้เนี่ยนะครับกลุ่มชิ้นส่วนบ้านเราก็เป็นกลุ่มที่กดดัชนีมากที่สุดนะครับวันนี้ถ้าเกิดมาดูเนี่ย เดลต้านะครับเป็นตัวที่กดดัชนีนะครับ ซึ่งลงตามกลุ่มชิปสหรัฐนะครับกลุ่มค้าปลีกวันนี้เนี่ย CPALL CPAXT CRC นะยังคงปรับลงนะครับกลุ่มขนส่งนะ AOT นะครับเป็นตัวกดดัชนีเช่นเดียวกับกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ PTGC เนี่ยปรับลงนะครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นหรือหนุนดัชนีเนี่ยมีเพียง ICT นะครับ ADVANC TRUE นะครับกลุ่มการเงินนะครับ MTC KTC เนี่ยก็มีจิตวิทยาบวกจากภาพ Bond yield นะที่ปรับลงต่อนะครับมาดูในฝั่งของหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ Minor Mint เนี่ยลบไป 3.45% นะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงต่อเนื่องในช่วง เนี่ยนะครับตลาดเนี่ย อาจจะมีความกังวลต่อกระแสข่าวนะว่ายอดจองโรงแรมในฝรั่งเศส ในช่วงโอลิมปิกเนี่ยต่ำกว่าคาดนะครับแล้วก็บางโรงแรมเนี่ยมีการปรับลดราคาลงมานะซึ่ง Mint เนี่ยมีโรงแรมในปารีสเนี่ยเพียงแค่3โรงแรมนะครับจากทั้งหมด350โรงแรมในยุโรปดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาดูนะครับในมุมมองของฝ่ายวิจัยกรุงศรีนะครับเราประเมินว่าผลกระทบเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดนะครับจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับยอดจองล่วงหน้าสำหรับยุโรปแล้วก็ไทยเนี่ย รวมถึงมาลดีฟเนี่ยยังเห็นการเติบโต year on year นะครับเป็นตัวเลข2หลัก ซึ่งยุโรปเนี่ยนะครับได้แรงหนุนจากฟุตบอลยูโรและคอนเสิร์ตนะครับเรามองว่าแนวโน้มผลประกอบการของ Minor Mint เนี่ยนะครับยังมีแนวโน้มการเติบโต year on year นะครับ quarter 2เนี่ยเราคาด กำไรเนี่ยจะออกมาดีเติบโตได้ดีนะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายทางพื้นฐาน42บาท ถัดมานะครับปตท.สผ.นะครับลบไป 0.9% นะครับก็ปรับลง เล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับลงน้อยกว่านะครับเพราะถ้าเกิดมาดูราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสเนี่ยลบไป 2% นะแต่หุ้นลงเพียงแค่ 1% แรงกดดันนะครับก็คือราคาน้ำมันดิบที่เป็นขาลงนะครับ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับมีแรงกดดันประมาณ 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ ตัวการประชุม OPEC Plus นะครับมติเนี่ยนะครับยังคงกำลังการผลิตนะครับ คงนโยบายการผลิตเนี่ยตามเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือ demand การบริโภคน้ำมันเนี่ยชะลอนะซึ่งจีนกับสหรัฐเนี่ยก็รายงาน PMI ออกมาต่ำกว่า 50 จุดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ กลุ่มนี้เราแนะนำเพียงแค่ trading ถัดมานะครับ กลุ่มเรือคอนเทนเนอร์กับกลุ่มให้บริการโลจิสติกในลักษณะ freight forwarder เนี่ย RCL วันนี้ลบไป 4%นะครับ Rio ลบไป 2.9% Sonic ลบไป 2.6%นะครับ ก็ปรับลงตามรายงานตัวเลขทุกคืนวันพฤหัสนะครับก็คือ World Container Index เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยออกมาปรับลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่2นะครับ สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยลบไป 1% week on week นะครับ ปิดที่ 5,736 เหรียญต่อ 40 ฟุตนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นผลจาก ความตึงเครียดตะวันออกกลางเนี่ยลดลงนะครับ กลุ่มนี้ยังคงแนะนำเพียง trading ถัดมานะครับมาดูหุ้นเรือเทกองนะครับ PSL ลบไป 2.8% TTA ลบไป 3.88% นะครับ ก็มีจิตวิทยาลบตามดัชนีค่าระวางเรือนะครับ BDI เนี่ยลบไป 2.3%นะครับ ก็รับภาพของ PMI ของจีนออกมาต่ำกว่า 50 จุดนะครับ ถัดมานะครับมาดู GFC นะครับ ธุรกิจให้บริการทำเด็กหลอดแก้วนะ วันนี้ลงแรงมากนะ 11.39% นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยปรับลงนะครับ ทางนักวิเคราะห์ของหลักทรัพย์กรุงศรีนะเราตรวจสอบเราไม่พบ ข้อมูลนะครับ ไม่มีปัจจัยลบใหม่นะครับ หลังจากที่สอบถามผู้บริหารของบริษัทนะฮะ เราประเมินว่าอาจจะเกิดจากการปรับพอร์ตของนักลงทุนนะจากความกังวลเรื่องต้นทุนส่วนเพิ่มจากการเปิดสาขาใหม่นะแล้วก็ทิศทางกำไรในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่อาจจะอ่อนตัวลงนะฮะยังคงมุมมองต่อปัจจัยพื้นฐานของ GFC นะครับคาดกำไร quarter 2เนี่ยนะครับจะโต 18% year on year แต่ drop 37% Q on Q นะครับวันนี้สรุปประเด็นเซ็ต มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ